เช้าวันเสาร์ที่เชียงใหม่นะครับ ฝนตกแล้วก็ต้องบอกว่าอากาศดีมากนะ ฝนตกต่อเนื่องกันมาก็จริงๆก็เกือบ น่าจะสองอาทิตย์แล้วมั้ง ตกตกหยุดนะครับ ก็มันก็ดีแหละอากาศเย็นเนอะสบายนะครับ แต่ว่าในอีกแง่หนึ่งก็คือน้ำเริ่มท่วมในหลายพื้นที่นะครับ ก็อย่าตกเยอะขนาดนี้นะ ขอให้ตกแบบพอกำลังได้ฟีลลิ่ง แต่ไม่เอาน้ำท่วม <laughs> ก็เอ่อ สงสารหลายๆพื้นที่ที่ท่วมไปแล้วด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็ <laughs> อย่าอย่ามาท่วมในเมืองเชียงใหม่ด้วยละกัน อยากให้ฟังเสียงฝนกันนะ ที่เชียงใหม่ มีไหม ในวิดีโอนี้นะครับ ก็อยากจะมาชวนคุยตามบรรยากาศของความสบายๆนะ อาจจะเป็นเช้าวันเสาร์แล้วก็มีอะไรก็พูดไปเรื่อยเปื่อยนะ แต่ว่าเอ่อช่วงนี้ลุงแมวติดกับ ดู YouTube ช่องนี้นะครับผม เขาชื่อว่าคุณเดี๋ยวนะ เปิดก่อนนะ นี่คุณ แกเรตแลมนะครับ นี่แก แกเรตแลม นะ ก็เป็นเอ่อช่องเกี่ยวกับ การทำ YouTube นี่แหละเนอะ แต่ว่าที่ตกใจเล็กน้อยลงมาก็ดูเขาหลายอันใช่ไหม เขาเป็นคนที่พูดเรื่อง Grandpa Method ที่เคยพูดไปนะว่าแบบเป็นเหมือนนั่งตั้งกล้องแล้วก็คุยสบายๆเนอะ หรือว่า YouTube เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นจะต้องแบบ เอ่อ เหมือนกับ High Production เนาะ ตัดต่อรวดเร็วอะไรเงี้ย แต่ว่าอยากจะได้อะไรที่มันเรียล หรือว่าอาจจะพูดไปถึงพวก Easy Mode ต่างๆเนี่ยนะ ก็คุณ Garrett Lamb นะ Garrett Lamb นะครับ ก็เป็นคนพูดเรื่องนี้เนอะ แล้วที่สำคัญมากคือลุงแมวเพิ่งรู้ว่า เขาย้ายมาทำสตูดิโอที่เมืองไทยด้วยนะ น่าจะอยู่แถว ทะเลนะ เห็นในวิดีโอแล้วก็ตื่นเต้นเล็กน้อยนะ ก็แบบโอ้ ไม่น่าเชื่อเพราะว่าปกติเราดูเป็นฝรั่งใช่ไหมก็นึกว่าอยู่เมืองนอกเนี่ยก็แบบโอ้เขาก็อยู่ที่เมืองไทยนี่เองนะ ไม่มีอะไรอันนี้แค่พูดถึงเฉยๆ แต่ว่าเขาจะมีคำหนึ่งนะครับที่ลุงแมวชอบมากนะ เขาใช้คำว่าเอ่อ minimalist YouTuber นะ คือมันเป็นการที่ YouTube เนี่ย คนทำ YouTuber ถ้าเกิดท่านผู้ชม ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมจะลองจินตนาการนะ หลายๆท่านอาจจะไม่ได้ทำวิดีโอ หรือว่ายังไม่เคยทำ production ของวิดีโอมาก่อนนะครับ ซึ่ง เอ่อ โดยปกติเนี่ยมันก็ประกอบไปด้วยหลายขั้นตอนนะ ถ้าเอาแบบ basic ที่สุดก็คือสมมติเป็นถ่ายรีวิวแล้วกันเนอะ ก็ต้องเอาของมาใช่ไหม มาถ่ายของเนอะ ถ่ายมุมต่างๆ แล้วก็ต้องใช้เวลากับมันนะครับ เช่น เจ็ดวัน สิบสี่ วันอะไรก็แล้วแต่นะ หรือว่าอย่างสั้นที่สุดก็ สามวัน ห้าวันเนี่ย รู้ไหมว่าต้องมีถ่ายเสร็จเนาะ ถ่ายเสร็จก็ต้องมาเหมือนกับคิดนะ หรืออาจจะเขียนสคริปต์นะว่าเราพบอะไรนะครับ ในการทำต่างๆ แล้วก็เอามาตัดต่อ เอามาใส่เสียงพากย์ หรือว่ามาถ่ายแบบ talking head แบบนี้นะ ก็เอ่ออันนี้คือแบบ basic แบบของลุงแมวนะ แล้วก็อาจจะมีแบบเอาเพลงใส่อะไรใดๆ เอาตัวหนังสือใส่นะ เอาซูเปอร์ใส่เขาเรียกซูเปอร์นะ เอาตัวหนังสือใส่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะไปแบบช่องที่เขาให้ความบันเทิงเนี่ย ก็ต้องมีการใส่พวกเอฟเฟกต์ต่างๆใช่ไหมลุงแมวไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ แบบ เออแบบนั้นนะบุ๊บแบบมีซูมเข้าซูมออก มีใส่เสียงตลก มีฟอนต์ดึงๆอะไรเงี้ย มันก็จะเยอะมากขึ้นไปอีกในการทำงานเนอะหรือแม้แต่ถ้าเราไม่ไปสายนั้นนะ เราไปสาย vlog นะ สาย vlog เนี่ยดูเหมือนมันจะเป็นสิ่งที่ชิลๆแต่จริงๆมันไม่ชิลนะครับ ถ้าดูแบบมันจะคล้ายๆกับเล่าเรื่องราวในชีวิตประจำวันเนอะแต่ว่าด้วย production value ที่แบบสูงมากเหมือนเราดูหนังอะ่ะ เพราะนั้นโอ้โห มันไม่ง่ายนะ ถ่ายเสร็จดู compose ด้วยเนาะ ถ่ายเสร็จจัด production มาทำ production ต่อมาย้อมสีมาอะไร อันนี้ลุงแมวไม่มีความรู้แต่ว่ารู้ว่ามันเหนื่อยนะครับ ถึงขนาดเอ่อ vlogger ตัวเบ้งๆนะในโลกนะเขาก็ยังทำแล้วเขาก็burnout กันไปหลายคนเนอะก็ มันเลยมีเทรนด์อย่างที่เราให้ฟังว่าเอ่อถึงจุดหนึ่งอ่ะทั้งคนดูแล้วก็คนทำก็ไม่ไหวนะ แบบลุงแมวเองเนี่ยก็ระยะหลังนะท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นตั้งกล้องแล้วก็คุยนี่แหละ แล้วก็แทบจะไม่ตัดต่อเลยนะ เพราะจริงๆคือขี้เกียจ <laughs> แล้วก็รู้สึกว่าเออถ้าเป็นสมัยก่อนจะรู้สึกว่าอะไรที่เราพูดแล้วบางทีเราพูดแบบไม่เข้าประเด็นนะเออแบบพูดไปเรื่อยเปื่อยนะ แบบมันควรถูกตัดออกไงเช่นอย่างเช่นตอนเนี้ยนะ แต่ว่าถึงจุดนี้ก็ไม่เป็นไร ไม่ออกละขี้เกียจนะครับ ก็แปะเข้าไปเลย <laughs> เอ่อเพราะว่ามันอาจจะเพราะเราทำทุกวันมั้งเป็น daily upload นะ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดต้องมาแบบตัดตัด ซึ่งมันใช้เวลานะ อย่างน้อยวิดีโอแบบแค่พูดพูดที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับลุงแมวว่าอย่างน้อยก็ สองถึงสาม ชั่วโมงนะเลยตั้งแต่อัดเนอะ import ไฟล์ตัดต่อใส่เพลงเอ่อทำปกคลิปใช่ไหมไปอัปโหลดอะไรเงี้ยมันใช้เวลานะ มันเป็นงานที่ใช้เวลา ถึงแม้ว่าจะมินิมอลที่สุดก็ใช้เวลานะครับ เนี่ยก็ย้อนกลับมาที่คน Garrett Lamb เนี่ยเขาก็เลยพูดถึงประมาณว่ามันจะมี approach หนึ่งที่เรียกว่า minimalist YouTuber นะ ก็คือเอ่อทำให้น้อยที่สุดนะครับ ก็ จริงๆเขารวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆใดๆด้วยนะ แต่ว่าลุงแมวมองว่า minimalist ที่เขาหมายถึงเนี่ยน่าจะรวมไปถึงแบบ คล้ายๆกับทำน้อยอ่ะแต่ว่าได้ประสิทธิภาพนะ ซึ่งไม่ใช่คำเท่ๆนะ แบบนี้จริงๆคือคล้ายๆกับมาดูหัวใจจริงๆว่าคนดูต้องการอะไรนะ อย่างเช่นแบบเขาก็พูดถึงเอ่ออย่างเช่นอะไรนะ Grandpa Method ใช่ไหมที่อย่างเช่นคุณลุงคนนี้เขา เหมือนกับพูดเรื่องแบบ อาจจะอายุมากนะแล้วก็เป็นคาวบอยอย่างเงี้ยก็แบบว่าพูดถึงวิถีการเป็นคาวบอยใช่ไหมคนดูไม่ได้ต้องการอะไรมากกว่าที่จะนั่งฟังลุงคนนี้เขาเล่าถึงประสบการณ์ชีวิตหรือมาแชร์กันก็แค่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ต้องการแบบการตัดเนอะมันไม่ต้องการการซูมเข้าซูมออกตัวหนังสือ ภาพอะไรอย่างเงี้ยคือเอ่อเหมือนกับเราไปนั่งคุยกับเขาจริงๆอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เขาก็ทำอย่างนั้นจริงๆนะช่องที่เขายกตัวอย่างมาเนี่ยนะครับ เออเอ๊ะเราพูดถึงตรงนี้ทำไมนะอ๋อจริงๆลากมาถึงตรงเนี้ยแต่ว่ามันจะมีคำหนึ่งนะครับที่พอเราพูดถึงพวก minimalist YouTuber อันนี้รวมไปถึงช่องใหญ่อย่าง Think Media ก็พูดถึงเหมือนกันนะคือ เอ่อ ลุงแมวคิดว่าคนจำนวนมากรวมถึงลุงแมวเองเนี่ยระหว่างทำวิดีโออ่ะ มัน มันก็ก้ำกึ่งก้ำกึ่งนะคือ มันจะมีช่วงเวลาที่ทำวิดีโอแล้วมันสนุกก็ลุงแมวเองเนี่ยบอกไม่ได้ว่ามันสนุกตรงไหนนะ อืมแต่ก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะแบบเราชอบดูหนังใช่ไหมเราชอบเขียนบทความอะไรอย่างเงี้ยตอนเป็นเด็กนะครับแล้วเราก็อยากแชร์นู่นแชร์นี่เนอะแล้วเราก็ทำวิดีโอมาตั้งแต่มันยังไม่ได้รายได้หมายถึงว่าใน YouTube ในอะไรใช่ไหมก็ทำมาเรื่อยๆเนาะก็ไม่รู้ว่าทำทำไมแต่ว่าก็ชอบอะก็สนุกแต่ก็ตอบยังไม่ค่อยได้ว่าสนุกตรงไหนนะตอนไหนที่รู้สึกว่าฟินมันมันไม่เหมือนเอ่อลุงมาเรียนสถาปัตย์เนอะเรียนสถาปัตย์เนี่ยมันจะมีวิชาที่เรียกว่าออกแบบใช่ไหมออกแบบก็คือได้ออกแบบบ้านออกแบบตึกอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เอ่อมันจะมีช่วงที่เรารู้สึกว่าเราฟินมากคือเราคิดงานเราคิดออกแล้วแบบเฮ้ยหน้าตามันจะเป็นแบบนี้เดินไปไปเจอตรงนี้นะเอ่อรูปแบบมันเป็นแบบนี้อะไรอันถ้าอย่างนั้นอ่ะมันจะมีความฟินความดีดในหัวเนอะแต่ว่า เอ่อตัววิดีโอเนี่ยมันก็บอกไม่ถูกว่าความสุขของการทำมันอยู่ตรงไหนนะแต่ว่าณปัจจุบันถ้าถ้าเอาตอนนี้คือก็คงอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตอนที่ได้ถ่ายแล้วก็ได้คุยนะได้เหมือนกับเหมือนเขียนบทความสำหรับลุงแมวนะครับก็เหมือนได้คุยกับท่านผู้ชมไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม ก็เรื่องออกมาว่าเขาพูดว่า เอ่อสิ่งที่มันหายไปนะในอาจจะเป็นในชีวิตหรือว่าในอาชีพของคนทำวิดีโอเนี่ยก็คือความสุขระหว่างทำความสุขที่พูดเนี่ยคือความสุขตอนนั้นเลยนะครับความสุขณช่วงเวลาที่ทำตอนโปรเซสต่างๆนะซึ่ง ลุงแมวคิดว่ามันยากนะ คือ ที่จะทำให้ whole process มันมีความสุขเนาะแต่ว่าพูดเลยเห็นไหมเริ่มเริ่มพูดไปเรื่อยย้อนกลับมาคือพยายามจะบอกว่า <laughs> ความสุข ที่ทำก็คือว่าอย่างเงี้ยอย่างเช่นเปิดกล้องใช่ไหมแล้วก็พูดเนาะแล้วในในขณะที่พูดเนี่ยก็รู้สึกว่ามีความสุขไปด้วยอ่าอ่าคือชีวิตมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะมันไม่ควรจะแบบว่าโอ้โห งานเนี่ยมันเป็นแน่นอน YouTube สำหรับลุงแมวก็เป็นงานงานนึงใช่ป่ะคือมันไม่ควรจะเป็นแบบว่าก็เต็มไปด้วยความ ความรู้สึกยากอะความรู้สึกว่าโอ้เดี๋ยวเราทำนี่เสร็จนะเราต้องไปทำอันนั้นต่อเราต้องไปทำอันนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าอย่างนั้นเราจะรู้สึกว่ามันไม่โอเคละลุงแมวก็เลยมาคิดต่อนะว่าเออจริงนะคือเขาเอาที่ลุงแมวคิดว่าลุงแมวชอบดูคุณแกเรตแลมเนี่ยเพราะว่าเขาน่าจะเอาตัว คำว่าความสุขอะกลับมาสู่ YouTube นะ ยูทูบเบอร์นะครับ หรือว่าในการทำงานนะ เช่น เอ้ยทำไมเราจะต้องแบบสมมุติเนาะเราไป ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเราไปซื้อของใช่ไหมก็เราก็ถ่ายไปด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีความหมายว่าเราต้องทำ production อะไรให้มันดีๆนะ คือเราก็ถ่ายไปแล้วเราก็คุยเรื่องที่เราอยากจะคุยนี่แหละ เช่นรีวิวเกมใหม่ดูหนังอันใหม่นะก็ถ่ายไปด้วยแบบสบายๆเนาะแล้วไม่ต้องพยายามอ่าอ่าใช่มันต้องไม่ยากนะครับ ก็ถ่ายเสร็จปุ๊บก็กลับบ้านก็มาเอ่อ อะไรล่ะมา อาจจะตัดต่อนิดนึงเนาะแล้วก็ทำปกคลิปอะไรเงี้ยแล้วก็โพสต์ได้ หรือว่ามีอีกช่องนึงเรามาจำไม่ได้ คุณการเดแลมเนี่ยเขาก็พูดเหมือนกันเป็น case study นะว่าเขาพาหมาไปเดินเล่นนะครับพาหมาไปเดินทุกเช้าเนอะแล้วก็ระหว่างพาหมาไปเดินเล่นเนี่ยก็เหมือนกับมีประเด็นที่อาจจะคิดได้ตอนเช้าวันนั้นว่า หรือว่าในแต่ละวันเขาเจออะไรมาก็ มาแบ่งปันนะมาคุยระหว่างพาหมาไปเดินเล่นด้วยอย่างเงี้ยพอ พาหมาเดินเล่นเสร็จก็กลับบ้านใช่ไหมก็เอาวิดีโออัปโหลดได้เลย คือ ฟังแล้วก็เฮ้อดีอย่างเงี้ย ซึ่งลุงแมวชอบมากเลยนะ เพราะว่ามัน มันควรจะเป็นอย่างนั้น มันไม่ควรจะยากเนาะมันไม่ควรจะยาก เพราะถ้ามันยากเกินไป เราจะไม่อยากทำก็เลยย้อนกลับมาที่ว่าเรื่องความสุขนะครับว่า เออ ไม่ใช่แค่ YouTube นะ ย้อนกลับมาเลยว่า งานที่เราทำในทุกอันน่ะ ความสุขของเราอะอันแรกเลยนะว่าเราอาจจะต้องถามตัวเองว่าไอ้ความสุขเนี่ยมันอยู่ตรงไหนในงานทุกชิ้นงานทุกหน้าที่เนาะมันต้องมีส่วนหนึ่งแหละที่มันมีความสุขไอ้ความสุขอยู่ตรงไหนเนาะแล้วก็อาจจะประเมินด้วยว่าความสุขที่ว่าเนี่ยมันมากไหมมันมีมากไหมสมมติว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันคืองานทั้งหมดเนี่ยความสุขที่ว่าเนี่ยมันสักกี่เปอร์เซ็นต์นะคือแน่นอนลุงแมวเชื่อว่าไม่มีใครชอบตัดต่อ ไม่รู้อาจจะมีคนชอบก็ได้แต่ลุงแมวไม่ชอบ <laughs> ไม่มีใครชอบทำแบบตัดวิดีโอใส่นู่นมันเป็นงานแบบ เหนื่อยนะครับก็แล้วมันไม่ใช่แบบรู้สึกว่าทำได้ง่ายแต่ไม่แน่นะอาจจะมีคนชอบก็ได้คนที่เขารู้สึกว่า เออมันมันฟินนะอาจจะมีแต่แต่อาจจะไม่ใช่คนแบบไทป์ลุงแมวเนอะก็คล้ายๆกันลองดูว่างานที่เราทำเนอะเอ่อร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยช่วงที่มันมีความสุขคือช่วงไหนแล้วก็ช่วงที่เหลือที่มันมีความสุขเนี่ยมันเยอะแค่ไหนนะครับคือถ้าสมมติว่าความสุขมัน ลุงแมวคิดว่าอันนี้มันก็จริงๆมันมีความซับซ้อนนะคือ ลุงแมวคิดว่า เอ่อถ้าความสุขมันสักเจ็ดสิบหรือหกสิบกว่าโอ้โหนี้คือ C นะ B ถึง C ซึ่งก็โหดอยู่นะก็น่าจะยังพอรับได้นะแต่ว่าแน่นอนมันจะไปผูกกับเรื่องอื่นใช่ไหมเช่นแบบว่าเออเรายอมทำงานที่มีความสุขประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ารายได้ดีเราอาจจะยอมทำอย่างเงี้ยแต่มันก็คงอยู่ได้ไม่นานถูกปะ หรือว่าความสุข เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็รายได้ก็โอเครับได้ด้วยมันก็พอไหวก็อยู่กันไปแต่ว่าถ้าใครสามารถหางานเนอะที่รายได้ดีด้วยนะแล้วก็ดีดีในที่นี้มันก็แล้วแต่ คนจะมองนะแต่ว่าได้ความสุขสมมติงานที่มีความสุข เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ยโอ้โห สุดยอดนะ น่า น่าทำนะครับ มันมีไหมนะ มันมีไหม มัน มีท่านผู้ชมท่านไหนได้ทำงานที่มีความสุข เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้างก็ บอกมาด้วยอยากรู้ <laughs> ว่าเจอ เจอไหมนะ ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันเนอะ แต่มันคืออะไรนะ งานที่มีความสุข เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่า สุดยอดนะ อืม อืม ก็อันนี้มันเลยทำให้ลุงแมวมานั่งคิดแล้วก็ประมวล ชีวิตใหม่เหมือนกันนะ ความสุข งาน เออ เราควรจะทำงานนะที่ มีความสุขระหว่างที่เราทำไปเลยอ่ะ เหมือนอย่างเช่น ถ้าย้อนไปที่เคสของเราเช่นแบบ เออ ตอนเราเรียนเงี้ย เราชอบออกแบบนะ พอเราออกแบบปุ๊บแล้วมัน พอเราคิดออกนะ แล้วมันฟินเนี่ย เออ แบบได้สเก็ตได้ออกมา เออ เนี่ย อันนี้คือความสุขที่จับต้องได้ ซึ่งหรือคนทำงานศิลปะนะ ลุงแมวเชื่อว่าเขามีความสุขตอนที่มันทำอ่ะ ตอนที่แบบเขียนรูปสมมตินะครับ แบบ โอ้โห ปาดป่ายอะไรเงี้ย แบบ เนี่ยมันมีความสุขนะ มันมีความสุขตรงนั้นจริงๆนะ แบบเนี้ย แบบเนี้ยคือ อืม อืม เราหามันเจอหรือยังนะ อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้มาสั่งสอนเลย อันนี้ถามตัวเองด้วยนะครับ ว่า อืม อะไรยังไง ถ้าถามลุงแมวนะ เอ่อ YouTube ความสุข ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลุงแมวให้สักกี่เปอร์เซ็นต์นะ โอ้โห อันนี้ยากเลยเนาะ คือลุงแมวชอบ YouTube ที่ได้ตั้งกล้องคุย ได้เหมือนคุยกับท่านผู้ชม เพราะว่าณจุดนี้คือรู้สึกคุยอย่างเป็นธรรมชาติและเหมือนมีผู้คนนั่งอยู่ด้านหลังเป็นออเดียนเนี่ย อันนี้ อันนี้รู้สึกคุ้นแล้วมากๆนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับความเคอะเขินดีลไปได้ประมาณนึงแล้วเนอะ แล้วก็ เอ่อ อะไรอีกอะ มีความสุขเวลาได้แลกเปลี่ยนนะ ได้แบบ คุยอะไรเงี้ย แต่ว่าไอ้ส่วนที่ไม่ชอบก็มีเหมือนกัน เขาเขาว่าแลกเปลี่ยนลุงมานี่รวมไปถึงคอมเมนต์ ความรู้สึกเป็น community นะ ทักทายกันแซวไปมาเล่นมุกตลกไร้สาระ อันนี้คือความสุขที่มันเกิดขึ้นนะ เป็นก้อนใหญ่ๆเลยนะ ที่รู้สึกดีนะครับ แต่สิ่งที่ไม่ชอบก็มีก็ เอ่อ มัน มันเป็น ธุรกิจที่แข่งขันนะ ต้องรีบ ต้องเร็วนะครับ แล้วก็ค่อนข้างบีบเราพอสมควรว่า เหมือนที่เขาเล่าให้ฟังว่า เอ่อ นิชเราเป็นอะไรเนาะ นิชเราเป็นช่องเกี่ยวกับเกมเทค อะไรทำนองนี้เราก็ต้องไปอย่างนี้อย่างเงี้ย เออ เราอยากจะแบบ ทำอย่างอื่นเนี่ยมันก็ไม่ได้ มันก็จะบีบลงมานะ ก็ แล้วก็ เอ่อ ค่าตอบแทนถ้าเราดูในเชิง ชั่วโมงนะ เอ่อ ต่อชั่วโมง ลองคำนวณดูลุงแมวว่าไม่เยอะนะ ความหมายคือว่ามันไม่เยอะมากที่จะ เราคิดถึงอย่างเช่นลุงแมวเนี่ย อย่างที่เล่าให้ฟังว่าช่องฉลองสิบปีไปใช่ไหม แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าทำมาสิบปี แต่แน่นอนอาจจะสิบปีอาจจะมาวัดไม่ได้นะ อาจจะดูยอดซับ ดูยอดวิวนะ ลุงแมวดู เอ่อ ยอดซับประมาณ เก้าแสน ไม่ใช่ โอ้โห เก้าแสน เก้าหมื่นหก นะ แล้วก็ยอดวิวปีที่แล้วประมาณ ห้าล้านนะครับ ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามัน มันทำให้เราแบบ คือมีรายได้เสริมมาใช่นะ แต่มันไม่ใช่รายได้ที่อยู่ได้แบบเป็นแบบ ทำอย่างเดียวอย่างเงี้ยอืมอันนี้คือก็ยังหมายถึงว่าค่าตอบแทนมันก็ยังไม่ได้สูงมากแต่ก็มันก็พูดยากนะเพราะฉะนั้นถ้าให้เท่าไหร่เหรอเอ่อถ้าในแง่ของความสุขเราเรท YouTube เท่าไหร่ใช่ไหมการทำอะนะก็ รู้ไหมว่าสักเจ็ดสิบน่าจะได้ประมาณ B เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าในบางขณะนะหรือว่าบางทีฟินๆก็แปดสิบก็อยู่แถวอ่ะอยู่แถวแปดสิบถึงเจ็ดสิบแถวนี้ก็ถือว่าโอเคนะไม่แย่นะครับไม่แย่ประมาณ A ถึง B ถือว่าไม่แย่แต่ว่า กว้างไปหน่อยถ้าสัก B บวกถึง A นี่ถือว่าโอเคกว่านะแต่ก็ถือว่าแฮปปี้อืม โอ้พูดมาสิบห้านาที <laughs> แต่ลุงนี่พูดเลยตั้งนานตั้งสิบห้านาทีไม่รู้ว่ามีใครฟังมาถึงตอนนี้หรือเปล่าแต่ว่าอาจจะดูบรรยากาศข้างหลังได้ข้างหลังฟินนะนี่คือฝนตกนะที่เห็นอยู่นี้คือเชียงใหม่ฝนตกอยู่นะครับ ก็ท่านผู้ชมมีความสุขกับงานนะที่ทำอยู่ถ้าเกิดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยท่านผู้ชมให้เท่าไหร่นะครับเอ่อแล้วก็ช่วงไหนที่ทำให้มีความสุขที่สุด ในงานนะอ่าแล้วก็ถ้ามันสูงเนี่ยคิดยังไงกับมันเนาะแล้วถ้ามันต่ำสมมติว่ามันต่ำกว่าห้าสิบอย่างเงี้ยคิดยังไงกับมันบ้างเนาะก็อันนี้ไม่ได้มาแบบเรียกร้องให้ เอ่อต้องมาใคร่ครวญอะไรนะก็ชวนชวนชวนคุยเฉยๆนะครับคือไม่ได้บอกโอ้ถ้าห้าสิบแล้วจงไปลาออกแล้วไปตามหาความฝันอะไรไม่นะไม่มันลุงมาเข้าใจว่ามันมีอะไรมากมายในชีวิตที่เราต้องดีลเนาะแต่ว่าก็ เอ่อนั่นแหละนั่นแหละก็ชวนคุยเฉยๆเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตเพราะว่าหลังเนี่ยเวลาเราพูดถึงเรื่องชีวิตอะไรแบบนี้ใช่ไหมท่านผู้ชมคอมเมนต์กันเยอะนะก็จะมีท่านผู้ชมท่านมาอ่านนะแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนกันลุงแมวก็นั่งอ่านทุกคอมเมนต์นะเห็นกดกดหัวใจเฉยๆบางทีไม่ได้ตอบเนี่ยไม่ได้อะไรนะครับขี้เกียจเฉยๆนะแต่ว่าอ่านหมดนะอ่านหมดทุกคอมเมนต์ผ่านทุกสายตาคนที่กดลุงแมวก็คือเอ้ยไม่ใช่คนที่กดลุงแมว คนที่กดหัวใจก็คือลุงแมวเอง โอเค ขอให้มีความสุขนะกับ วันเสาร์นะครับแล้วก็คืนนี้สามทุ่มลุงแมวไป คุยกับช่องเลิฟนินด้วยนะก็แอบตื่นเต้นอยู่เดี๋ยวต้องหลับเนี่ยตอนนี้ประมาณน่าจะสิบโมงหลับก่อน เพราะว่าไม่รู้คุยถึงกี่โมง <laughs> โอเคไปแล้วเจอกันใหม่วันถัดไปนะครับขอให้มีความสุขสุขภาพดีทุกท่าน ไปละจ้า จริงๆเราพูดว่ามีความสงบด้วยนะบ๊ายบาย